สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Tasanook ยี่สิบสี่ ช่องที่พาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราว และเบื้องหลังของข่าวดังที่หลายคนอาจเห็นเพียงผิวเผินแต่ยังไม่เคยได้ฟังในมุมที่ลึกกว่านี้ วันนี้เรามีหนึ่งในเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งโลกโซเชียลสะเทือนอีกครั้งชนิดที่ว่าแฟนคลับทั้งด้อมต้องหยุดเลื่อนมือถือ และตั้งคำถามเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างเพชรจ้าและเนปจูน เรื่องราวที่ดูเหมือนง่าย กลับซ่อนความรู้สึกหลากหลายชั้นไว้ข้างในทั้งการยืนยันว่า ไม่มีการทะเลาะกันการย้ำว่าเป็นการตัดสินใจร่วมกันและการปิดโซเชียลอย่างกระทันหันทำให้ทุกอย่างยิ่งดูเต็มไปด้วยคำถาม และความไม่แน่นอน ทำไมคู่รักที่ดูเข้ากันถึงเลือกเดินคนละทาง อะไรคือการเติบโตคนละเส้นที่เนปจูนพูดถึง และในโลกที่ทุกอย่างถูกจับตามองตลอดเวลาการประกาศเลิกกันอย่างสงบมันง่ายจริงหรือ วันนี้ผมจะพาทุกคนไล่เรียงตั้งแต่ต้นทางของเรื่องราววิเคราะห์ข้อความที่ทั้งสองฝ่ายส่งถึงแฟนคลับแบบทีละประโยคเปิดมุมมองทางสังคม จิตวิทยาความกดดันของคนดังและความหมายที่แท้จริงของคำว่า เราตัดสินใจด้วยกัน ถ้าคุณพร้อมแล้ว นี่คือ Tasanook ยี่สิบสี่ และนี่คือเรื่องราวการเดินทางของความรักที่มาถึงทางแยก พร้อมบทเรียนที่มากกว่าข่าวเลิกรา เหตุการณ์ระหว่างเพชรจ้าและเนปจูนอาจดูเหมือนเป็นเพียงข่าวความรักที่มาถึงบทสรุปแต่เมื่อเรามองลึกลงไปกว่าพาดหัวเราจะพบว่ามันคือเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงที่คนทั้งสองต้องเผชิญภายใต้สายตาของสังคม เพราะคำบอกเล่าในครั้งนี้ไม่ใช่การต่อว่า ไม่ใช่การโทษกัน และไม่ใช่การจากไปด้วยความขัดแย้งแต่คือการยืนยันว่า ทั้งคู่ได้คิดทบทวน และตัดสินใจร่วมกันอย่างมีสติว่าพวกเขาเติบโตไปในทิศทางที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ข้อความของเนปจูนชัดเจนแต่เต็มไปด้วยความหนักแน่น แฝงความเจ็บลึกเธอบอกว่าทั้งหมดนี้เป็นการตัดสินใจของเราทั้งสองคน ไม่ใช่เพราะใครคนอื่น ไม่ใช่เพราะความผิดพลาด แต่เพราะเส้นทางชีวิตได้เปลี่ยนไปและไม่มีใครควรได้รับผลกระทบจากการตัดสินใจครั้งนี้ เพชรจ้าเองก็ยืนยันตรงกันเขาขอให้แฟนคลับไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ได้ผิดใจกันไม่ได้ทะเลาะ ไม่ได้มีดราม่าที่ต้องตามหาความจริง เพียงแต่ชีวิตต้องเลือกเดินต่อ แม้จะยากแค่ไหนก็ตาม และนี่คือสิ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เพียงข่าวรักที่จบลงแต่เป็นบทเรียนของการเติบโตการยอมรับ และการตัดสินใจที่ต้องใช้ความกล้าทั้งจากหัวใจของทั้งสองฝ่าย นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เรากำลังจะพาทุกคนไปสำรวจลึกกว่าสิ่งที่เห็นบนหน้าฟีด ความรักที่เติบโตคนละทาง การเดินทางที่ไม่มีใครอยากถึงแต่ทุกคนต้องเข้าใจ หนึ่งในแก่นหลักของเรื่องนี้คือ การเติบโตที่ไม่สอดคล้องกันในชีวิตจริงประโยคที่เนปจูนพูดว่า เราเลือกเติบโตกันคนละทาง ไม่ใช่ถ้อยคำธรรมดาแต่มันสะท้อนความจริงที่คู่รักมากมายเผชิญโดยไม่เคยพูดออกมา เมื่อคนสองคนเริ่มต้นความสัมพันธ์ พวกเขาอาจสอดคล้องกันในจังหวะชีวิตความฝัน และความคิดแต่เมื่อเวลาผ่านไปความฝัน อาจเปลี่ยนทิศทางชีวิตอาจไม่เหมือนเดิม และการเติบโตอาจไม่ได้เกิดภายใต้เงื่อนไขเดียวกัน ในกรณีนี้ทั้งเพชรจ้าและเนปจูนไม่ได้กล่าวถึงปัญหาใดเป็นพิเศษแต่ใช้คำว่า เติบโต เป็นคำหลัก ซึ่งเป็นสัญญาณว่าความสัมพันธ์อาจไม่จบด้วยความเจ็บแต่ด้วยการยอมรับความจริงที่ไม่สามารถฝืนได้ นี่คือสิ่งที่หลายคนไม่เข้าใจจนกว่าจะได้เจอด้วยตัวเอง ความรักไม่ได้จบเพราะหมดรักเสมอไป บางครั้งมันจบเพราะคนสองคนโตไปในทิศที่ไม่เหมือนเดิมแล้ว ความกดดันในโลกออนไลน์ เมื่อตัวตนถูกจับจ้องทุกวินาที อีกประเด็นที่สำคัญอย่างยิ่งคือ แรงกดดันจากสายตาคนดู เนปจูนพูดชัดว่า มันไม่เกี่ยวกับใครเลย มันเป็นการตัดสินใจของเราสองคน การพูดแบบนี้สะท้อนถึงสภาพแวดล้อมบนโลกออนไลน์ที่ทุกอย่างถูกตีความถูกวิเคราะห์ และถูกตัดสินในทันที โดยไม่คำนึงถึงว่าความจริงอาจซับซ้อนกว่านั้นมาก สำหรับคนดังการคบกันไม่ใช่เรื่องของคนสองคน แต่เป็นเรื่องของหวังดีความคาดหวังการวิจารณ์และแรงกดดันที่สะสม จนบางครั้งความสัมพันธ์ไม่สามารถเติบโตตามธรรมชาติได้ เพราะทุกย่างก้าวถูกจับตา ทุกโพสต์ถูกแปลความหมาย ทุกความเงียบถูกตั้งคำถาม ความกดดันนี้เป็นจริงและไม่ใช่ทุกคู่จะรับมือไหว ความเงียบที่มีความหมายเมื่อการปิดโซเชียลคือสัญญาณของการปกป้องตัวเอง การที่เนปจูนเลือกปิดอินสตาแกรมหลังประกาศข่าว ถือเป็นสัญญาณทางจิตวิทยาที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เมื่อคนเผชิญความกดดันใหญ่ เขาจะเลือกทำหนึ่งในสามอย่าง หลีกหนี เผชิญ หรือปิดรับโลกภายนอกชั่วคราว การปิดบัญชีคือการบอกอย่างเงียบๆว่า เธอต้องการพื้นที่ส่วนตัว ต้องการหายใจ ต้องการเวลา และต้องการให้เรื่องนี้ไม่กลายเป็นสนามรบของความคิดเห็นในโซเชียล นี่คือสิ่งที่บ่งบอกว่าแม้จะบอกว่าโอเคแต่ภายในอาจเต็มไปด้วยสิ่งที่ยังต้องจัดการด้วยตัวเอง การประกาศเลิกที่ไม่มีดราม่าจริงหรือเป็นเพียงเกราะป้องกัน เพชรจ้าบอกว่า เราไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้มีอะไรผิดเราคุยกันมาดีแล้ว นี่อาจเป็นความจริงเต็มร้อย หรืออาจเป็นเพียงวิธีจัดการความเจ็บปวดที่อาจใหญ่เกินจะเปิดเผย การประกาศแบบสงบเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ทำ เป็นการปกป้องกันและกัน แต่ก็เป็นการปิดช่องให้สังคมตั้งคำถามต่อไป ทว่าในโลกความจริงความสัมพันธ์มักไม่จบแบบสะอาดใส ความซับซ้อนบางอย่างอาจอยู่ข้างในหัวใจของทั้งสองคน และไม่จำเป็นต้องบอกใคร บทเรียนสำหรับผู้ชม การเคารพพื้นที่ของความสัมพันธ์ที่จบลงด้วยความดีงาม เรื่องนี้สอนเราว่า ไม่ว่าความสัมพันธ์จะเริ่มอย่างไร การจบอย่างมีเกียรติคือสิ่งสำคัญที่สุด เพราะมนุษย์ทุกคนมีความรู้สึก และไม่ใช่ทุกความสัมพันธ์จะจบลงด้วย ผู้ร้าย บางครั้งมันจบลงด้วย เวลา และการเติบโต เท่านั้น เมื่อเรื่องราวของเพชรจ้าเนปจูนเดินมาถึงทางแยกสิ่งที่เรามองเห็นไม่ได้มีเพียง ความรักที่จบลง แต่ยังสะท้อนบทเรียนที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนยุคปัจจุบัน ความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่เพียงการจับมือกันไปต่อแต่คือการรู้ว่า เมื่อไหร่ควรปล่อยมือ เพื่อให้ทั้งสองคนเติบโตได้ดีที่สุด ในสังคมที่มักโฟกัสว่าใครผิดใครถูกเรื่องนี้กลับไม่มีผู้ร้าย ไม่มีตัวโกงแต่เป็นกรณีศึกษาที่ชัดเจนของการยุติความสัมพันธ์อย่างมีสติ และนี่คือสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้ ความสัมพันธ์ที่ดีไม่จำเป็นต้องจบแบบเละเทะเสมอไป หลายคนเชื่อว่าการเลิกกันต้องมาจากการนอกใจ การทะเลาะหรือการผิดใจ แต่กรณีนี้สอนเราว่า การเติบโตในทิศทางต่างกันก็เพียงพอแล้วที่จะต้องเดินแยกย้าย เพชรจ้าและเนปจูนสื่อสารอย่างผู้ใหญ่วางขอบเขตชัดเจนรักษาศักดิ์ศรีของกันและกัน และขอให้แฟนๆไม่กล่าวโทษใครนี่คือรูปแบบของการจบความสัมพันธ์ในแบบที่เจ็บน้อยที่สุด และงดงามที่สุด ที่หลายคนอาจไม่เคยเห็นมาก่อน ความกดดันของความรักในยุคโซเชียล ยุคนี้ความรักไม่ได้เป็นเรื่องของคนสองคนอีกต่อไป เพราะทุกการกระทำถูกจับตามอง โดยทั้งโซเชียลและแฟนคลับ หลายคู่พังเพราะต้องแบกความคาดหวังของคนอื่นมากเกินไป คู่เพชรจ้าเนปจูนสะท้อนความจริงว่า ความรักที่โปร่งใสไม่ได้หมายความว่าต้องเปิดทุกอย่างให้สาธารณะ พวกเขาเลือกเปิดใจเฉพาะเท่าที่จำเป็นเพื่อรักษาพื้นที่ส่วนตัวแม้ ในวันที่ต้องแยกย้ายพวกเขาก็ยังคงป้องกันกันและกันจากดราม่าที่ไม่จำเป็น เมื่อเติบโตไม่พร้อมกันความรักอาจเดินต่อไม่ได้ ในความสัมพันธ์ไม่ใช่ทุกคนจะเติบโตด้วยความเร็วเดียวกันหรือในทิศทางเดียวกัน หลายครั้งคู่รักต้องเลือก ระหว่างการฝืนอยู่ต่อหรือการยอมแยกกันเพื่อให้ทั้งสองคนได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่ เรื่องนี้ทำให้หลายคนตระหนักว่าการแยกทางไม่ใช่ความล้มเหลวเสมอไปแต่มันคือการเลือกอนาคตที่ดีที่สุดสำหรับทั้งคู่ การสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาคือเครื่องมือสำคัญที่สุดของความรัก ในแชทของเนปจูนเราเห็นความบริสุทธิ์ใจความรับผิดชอบ และความจริงใจที่ผู้ใหญ่หลายคนยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำ เธอพูดชัดเจนว่า ไม่ได้ทะเลาะ ไม่มีใครผิด ทุกอย่างคือการตัดสินใจร่วมกัน ไม่อยากให้ใครโดนโจมตี นี่คือบทเรียนสำคัญว่า การสื่อสารในวันที่ยากที่สุดคือสิ่งที่พิสูจน์คุณภาพของความรักมากที่สุดเช่นกัน ความรักไม่ใช่การแข่งขันแต่คือพื้นที่ของการเติบโต ทุกคู่ไม่จำเป็นต้องจบแบบ happy ending แต่ไม่จำเป็นต้องจบแบบ bad ending เช่นกัน จุดที่สำคัญคือ ความรักควรทำให้เรากลายเป็นคนที่ดีขึ้นไม่ใช่เหนื่อยขึ้น Petchjaa และเนปจูนคือภาพตัวอย่างของคู่ที่เลือกความเป็นมนุษย์ให้กันแม้ไม่ได้ไปต่อด้วยกันก็ตาม เมื่อเรื่องราวของ Petchjaa และเนปจูนมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจรู้สึกเหมือนกำลังปิดหนังสือเล่มหนึ่งที่เราไม่อยากให้มันจบแต่ในขณะเดียวกัน ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่ามันคือจุดจบที่ถูกต้องที่สุดสำหรับทั้งสองคน บางครั้งความรักไม่จำเป็นต้องมีบทสรุปที่สมบูรณ์แบบแต่ควรมีบทสรุปที่ซื่อสัตย์และนั่นคือสิ่งที่ทั้งคู่เลือกทำ พวกเขาซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเอง ซื่อสัตย์ต่ออนาคตของกันและกัน และซื่อสัตย์ต่อผู้คนที่ยืนอยู่ข้างพวกเขามาตลอด ทั้งหมดนี้ทำให้เรื่องราวของเขาไม่ใช่เพียงข่าว ดาราธรรมดาแต่เป็นกระจกสะท้อนให้เราได้เห็นว่าความรัก การเติบโต และการยอมปล่อยมือ ไม่ใช่ความพ่ายแพ้แต่เป็นความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่ และถ้าคุณดูคลิปนี้จนถึงตอนสุดท้าย ผมอยากชวนคุณตั้งคำถามกับตัวเองสักหนึ่งคำถามว่า ในความสัมพันธ์ของคุณวันนี้อะไรคือสิ่งที่คุณควรจับไว้และอะไรคือสิ่งที่คุณควรปล่อยให้มันเดินไป คำถามหนึ่งคำถามอาจเปลี่ยนทั้งอนาคตของหัวใจเราได้เหมือนกัน และถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องราวนี้ให้คุณค่าบางอย่าง ทำให้คุณมองความรักชัดขึ้น หรือทำให้คุณเข้าใจมนุษย์คนหนึ่งมากขึ้น ผมอยากชวนคุณกดติดตามช่อง Tasanook ยี่สิบสี่ ของ Professor เพราะที่นี่เราไม่ได้เล่าแค่ข่าว เราเล่าความเป็นมนุษย์ ความคิดความรู้สึกและบทเรียนที่ซ่อนอยู่ในทุกเหตุการณ์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดทุกเรื่องราวที่เราจะพาคุณไปสำรวจโลกอีกมุมหนึ่ง มุมที่ลึกกว่าจริงกว่า และมีความหมายกว่า แล้วพบกันคลิปหน้า ที่นี่ Tasanook ยี่สิบสี่ พื้นที่ที่ทุกเรื่องราวกลายเป็นบทเรียนของชีวิต
I wanna hear about everything you're ever thinking. You know I can take the truth. And call me out if you think I'm ever slipping.